ขณะนี้ฉันกำลังอยู่ในแผนที่ช่องเขา ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่การลงแผนที่ปิดกั้น แต่แน่นอนนี่ก็ไม่ใช่โหมดตัวแฝงเหมือนกัน <laughs> และที่นายเห็นฉันวิ่งอยู่นี่แน่นอนว่าที่ที่ฉันจะไปก็คือบ้านพักริมชายหาดนั่นเอง และอย่างที่พวกนายเองก็รู้ว่า ในโหมดทหารรับจ้างนั้นการเข้าไปในบ้านพักริมชายหาดเป็นเรื่องยากกว่าการที่เราเข้ามาในโหมดแฝงตัวซะอีก เพราะว่าบรรดาเหล่าบอทเจ้าที่ที่ควบคุมสถานที่นี้อยู่นั้น จะจัดการนายอย่างไม่ปราณีปราศัยกันเลยทีเดียว พร้อมทั้งกับผู้เล่นที่ต่างแห่แหนเนืองแน่นกันเข้ามาที่จะหวังจะจกเซฟแล้วก็เอาของทุกอย่างที่มีค่านั้นออกไป เอาละพอถึงตรงนี้ฉันก็ ตั้งใจที่จะเริ่มใช้ทักษะการลอบเร้นขั้นสูงที่ฉันฝึกปรือมาอย่างดี เอ้ย แผนแตก เฮ้ย ยังไม่ทันเริ่มเลยแผนแตกซะแล้ว ตอนนี้แผนการของฉันก็ได้ล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่า พร้อมทั้งกับหากระสุนที่ประเคนใส่ฉันกันอย่างไม่ยั้งมือ และในระหว่างที่ฉันกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น และนั่นก็คือสัญญาณที่บอกกับฉันว่าเราควรจะออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด เพราะว่าเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยที่จะบุกเดียวเข้าไปจัดการกับบอทด้วยปืนพกกระบอกเดียว ฉันจึงตัดสินใจที่จะถอนตัวออกมาก่อนที่เราจะเป็นฝ่ายที่นอนนับไส้เดือนอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ออกมาจนพ้นระยะยิงของบรรดาบอทที่เกลี้ยวกล่อมนั่นแล้ว ก็มีกลุ่มผู้เล่นที่เข้าไปปะทะกันกับ เจ้าที่ในบ้านพักริมชายหาดนั่นทำให้ฉันเกิดความคิดที่ว่า ในเมื่อพวกเขาขันอาสาที่จะเคลียร์ทางให้กับฉันแล้ว ฉะไหนเลยฉันจะไม่ใช้ทักษะการลอบเร้นขั้นสูงเพื่อที่จะเข้าไปจกเซฟสักอันล่ะ <laughs> เอาละหลังจากหมายมั่นปั้นมือซะเป็นดิบดีแล้วฉันก็เตรียมพร้อมที่จะบุกเดี่ยวเข้าไปโดยใช้ทักษะการลอบเร้นขั้นสูงที่ฉัน ฝึกปรือมาอย่างดีนั่นเอง แต่ดูเหมือนเสียงการต่อสู้นั้นจะสงบลงอุ๊ย ฉันไม่รู้ได้เลยว่ากลุ่มผู้เล่นที่บุกเข้ามาปะทะกับบอทเมื่อสักครู่นี้หายไปไหนแล้ว อาจจะ เพลี่ยงพล้ำให้กับเจ้าพวกนี้ ฉันได้แต่หวังว่าเขาจะจัดการ บอสแล้วก็ลูกน้องบอสให้ฉันไปแล้วนะ ฉันว่าฉันสามารถที่จะเข้าไปเพื่อที่จะจกเซฟได้สักอันหนึ่งหวังว่าจะได้เจอกับของที่ดีพอที่จะ คุ้มค่ากับการเสี่ยงดวงเข้ามาแล้วกัน เอาละดูซิว่าเราจะได้อะไร <laughs> นาฬิกา เอาละ ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าเราสามารถที่จะฝ่าดงบอทนี้ออกไปได้โดยที่ไม่ยากเย็นมากนะ เฮ้ย <laughs> อุ้ยบอส บอสยังอยู่ บอสยังอยู่ เดี๋ยววิ่งจุกก่อน เฮ้ย ปรากฏว่าเจ้าพวกคนที่ เข้ามาก่อนหน้าฉัน ฉันคิดว่าเขาน่าจะเรียบร้อยไปแล้ว เอาละ ฉันออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด โอ้ย โอ้โห อือหือ เฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย เขายิงใคร ฉันต้องรีบออกไปให้อย่างไวที่สุด อื้อหือ ลูกหมด ลูกหมด เดี๋ยวก่อน โยง โยงแป๊บหนึ่ง นี่ไง หือ เอาละ แผนการ ลอบเร้นของเรา โอเค จังหวะนี้เราต้องอัดยาแก้ปวดแล้วก็วิ่งออกไปให้ไวที่สุด ถ้าพ้นรั้วไปได้เราก็จะรอดแน่นอน <laughs> โอ้